ผมเส้นนี้ลงมากลางตาแล้วกลับขึ้นไป เส้นนี้ลงมาที่หางตาแล้วกลับขึ้นไป รูปนี้เป็น action ที่เท่มากๆเลยของเมงุมิ ตัวละครในมหาเวทผนึกมาร เป็นท่ากำมือสองมือพุ่งมาด้านหน้า ส่วนปากก็กำลังไล่คาถา สวัสดีทุกคน รูปนี้เรามาเริ่มวาดจากวงรีแทนใบหน้าก่อนนะ ตอนเริ่มวาดให้นักเรียนเหลือกระดาษด้านบนไว้เยอะๆนะคะ ลากเส้นแบ่งครึ่ง ทั้งแนวนอนและแนวตั้ง ขีดเส้นเฉียงๆตรงเส้นแนวนอนใกล้ๆกับเส้นกลางนะ ใส่จุดเล็กๆซ้ายขวาเป็นรูจมูก ขีดเส้นเฉียงใกล้ๆเส้นกลางอีกข้างนึง วาดคิ้วแบบเฉียงขึ้นเป็นเส้นยาวหน่อยนะ นักเรียนที่ฝึกอยู่ร่างเบาๆนะคะ ตรงตากับคิ้วเนี่ย คุณครูจะมีการลบแก้ไขหลายครั้งเลย วาดเปลือกตาบนและเปลือกตาล่างโดยเช็คระดับจากเส้นแกนกลางแนวนอนนะ ลูกตาดำจะเล็กๆหน่อย แล้วก็ตรงหัวตาวาดเฉียงลงอีกนิด เพิ่มเส้นขนาดด้านบนเป็นตาสองชั้นนะ เริ่มวาดคิ้วกับตาอีกข้างกัน ตรงหัวคิ้วให้ระดับเดียวกันกับคิ้วอีกข้าง แต่งๆหน่อยให้เท่าๆกัน ลากเส้นนี้เป็นเปลือกตาด้านบน การวาดตาสองข้างให้เท่าๆกันมันจะยากนิดหน่อยนะ ต้องคอยมองคอยเช็คกับอีกข้างด้วย ยังไงซะก็ร่างเบาๆกันก่อน พอตาใกล้เคียงกันแล้วค่อยมาใส่รายละเอียดนะ เปลือกตาบนเราจะใช้เส้นหนาหน่อย ส่วนขอบตาล่างจะเป็นเส้นบาง เพราะว่าถ้าขอบตาล่างเป็นเส้นหนาจะดูเหมือนคนอดนอน ดินสอที่คุณครูใช้อยู่เป็นดินสอ อี อี นะคะ เป็นดินสอที่เหมาะกับการแลเงา ไม่เหมาะกับการใช้วาดภาพนะ เพราะว่ามันลบยาก ลากเส้นแนวนอนสั้นๆใต้จมูก แล้วลากเส้นเฉียงลง ส่วนตรงปลายกระดกขึ้นเล็กน้อย ทำทั้งสองข้างเลยนะ ลากเส้นปากล่างโค้งเล็กน้อย แลเงาสีเข้มเล็กๆที่มุมปากทั้งสองข้าง เป็นปากแบบเผยอออกเหมือนกำลังพูดอะไรอยู่ ลากมุมปากออกมาอีกหน่อยทั้งสองข้าง ส่วนตรงกลางแลเงาเบาๆไว้เป็นสีเทา ลากเส้นใต้ปากกำหนดความหนาให้กับริมฝีปากล่าง ลบเส้นวงรีออกเพื่อปรับรูปหน้าใหม่ เดี๋ยวมาติ๊กเส้นรูปหน้าไว้ใกล้ๆตาก่อนนะคะ ทำทั้งสองข้างเลย แล้วก็ใต้คางดูระยะห่างจากปากที่เสร็จแล้วนะ ข้างขวาใกล้ไปหน่อยคุณครูจะติ๊กใหม่ให้ห่างออกอีกนิด ลากเส้นรูปหน้าแบบเอียงเข้า มาหยุดระดับประมาณใต้จมูก แล้วหักมุมมาที่คางที่เรากำหนดไว้ ข้างซ้ายก็เหมือนกันนะ เอียงเข้าแล้วหยุดที่ระดับใต้จมูก แล้วเอียงเข้าอีกทีที่คาง คุณครูจะเริ่มวาดผมจากตรงกลางก่อน วาดเส้นเอียง ผ่านหัวคิ้วแล้วก็ตา ลากเส้นเพิ่มความหนา แต่ตรงปลายเป็นแหลมๆนะ เส้นต่อไปผ่านหัวคิ้วข้างขวา เราจะค่อยๆเช็ครูปร่างและตำแหน่งของผมแต่ละเส้นแบบนี้เลยนะ ผมเส้นนี้ลงมากลางตาแล้วกลับขึ้นไป เส้นนี้ลงมาที่หางตาแล้วกลับขึ้นไป ส่วนตรงนี้ลงมาต่ำๆแล้วก็หนาๆหน่อย ลงมาปิดข้างหูนะ วาดผมอีกข้างกัน ค่อยๆลากลงมาถึงกลางตาแล้วกลับขึ้นไปสูงหน่อย ลากลงมาถึงหางตาเลยแล้วกลับขึ้นไป ลากลงมา อันนี้ต่ำๆหน่อยนะ แล้วก็มีความหนาปิดข้างๆใบหน้า วาดหูด้านบนเช็คระดับจากหางคิ้วนะ จะสูงกว่าหางคิ้ว และพอติ่งหูเนี่ยก็จะต่ำกว่าตาเล็กน้อย รูปนี้ตำแหน่งหูจะสูงหน่อย เพราะว่าเป็นแบบหน้าก้ม ถ้าใบหน้าปกติ หูจะอยู่ระดับเดียวกับตาถึงจมูกนะ ถ้าใบหน้าเงย หูก็จะต่ำลงมา ประมาณจมูกถึงปาก เช็คขนาดและรูปทรงให้ถูกต้องแล้วก็ใส่รายละเอียดข้างในหู เดี๋ยวมากะระยะศีรษะด้านบนกันนะ วัดตั้งแต่โคนผมนะคะ ที่เป็นสามเหลี่ยมด้านบนจนถึงคาง ยกขึ้นไปให้เท่าๆกันแล้วติ๊กระดับไว้ด้านบน กำหนดซ้ายขวาจากหูที่ยื่นออกมานะ ลบเส้นโครงสร้างเก่าออกก่อน ค่อยๆลากเบาๆให้เป็นวงจากจุด ที่เรากำหนดไว้ทั้งสามจุดนะ มีด้านข้างหูข้างบนแล้วก็กลับมาที่ข้างหู เส้นวงนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่าจะเป็นฐานของผมที่ยื่นออกไป มาดูคุณครูวาดผมกันต่อ คุณครูจะวาดผมยื่นออกไป บางเส้นสั้น บางเส้นยาว แต่ตรงโคนของผมแต่ละเส้น จะอยู่บริเวณวงกลมที่เราได้วงไว้เบาๆตอนแรก ตอนวาดผมแต่ละเส้นก็เช็คระดับกันด้วยนะ ว่าผมอันไหนผอมกว่ากัน อ้วนกว่ากัน เส้นไหนยาวกว่ากัน และก็เช็คระดับจากใบหูด้วยนะ ว่าผมตอนนี้ถึงใบหูแล้วหรือยัง ค่อยๆวาดล่างเบาๆช้าๆนะคะ ตรงนี้จะต้องลบบ่อย เสร็จแล้วข้างนึงนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าโคนของผมที่เป็นสามเหลี่ยม จะอยู่บริเวณเส้นโค้งของศีรษะที่เรากำหนดไว้ และจะช่วยให้ภาพที่ออกมามีศีรษะที่ดูสมจริง ไม่ยุบเกินไปไม่โตแล้วก็หัวไม่เบี้ยวด้วย เสร็จแล้วมากำหนดจุดรวมของผมที่อยู่ข้างบนตรงกลางกันนะ จะเป็นแฉกๆ จุดนี้จะช่วยแบ่งทิศทางของผมแต่ละส่วน วาดปกเสื้อปิดตรงคางด้านซ้ายไว้นะ เส้นนี้ออกมาจากผมใกล้ๆหูแล้วโค้งเข้ามาที่ปกเสื้อที่ปิดคาง จากหูวาดเป็นคอลงมา แวะเก็บรายละเอียดบนใบหน้าเพิ่มอีกหน่อย เพราะว่าหน้าเริ่มมีองค์ประกอบของผมของคอแล้ว ภาพรวมก็จะชัดขึ้น ทีนี้ก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดตรงไหนที่สั้นไปยาวไป ตอนนี้ก็จะเริ่มเห็นชัดขึ้น ปากยื่นออกมาอีกนิดทั้งซ้ายและขวาเลย วาดคอเสื้อต่อ จะอยู่ตรงผมใกล้ๆใบหู ลากออกมาชนกับเส้นเก่าเลย แล้วก็ข้างในวาดคอเหมือนเดิม ใส่ขอบตั้งให้ปก มาวาดโครงสร้างมือกันต่อ ล่างเบาๆเลยนะคะ เป็นเส้นเฉียงลง อยู่ใกล้ๆกับคางนะคะ วาดเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบเฉียงๆ กว้างไม่เกินใบหูนะ วาดปุ่มกระดูกนิ้วมือให้เป็นความโค้งแบบสี่โค้งนะ เล็กใหญ่ไม่เท่ากัน นักเรียนไม่ต้องวาดเข้มเท่าคุณครูพรนะคะ คุณครูวาดเข้มๆเพื่อให้นักเรียนเห็นชัดๆ พอต้องลบแล้วแก้ยากมากๆเลย อย่างตรงนี้ตอนแรกคุณครูวาดนิ้วไม่เท่ากัน ต้องมาแก้ใหม่ก็เลยเห็นเส้นที่ลบไม่ออก โอเค วาดนิ้วเข้าไปในช่องสี่เหลี่ยมที่เรากำหนดไว้เรียบร้อยแล้วนะ ตรงนิ้วก้อยเนี่ยเราจะเห็นด้านข้างของฝ่ามือด้วย วาดยื่นออกมาเลยสี่เหลี่ยมที่เรากำหนดไว้นะคะ ข้างใต้นิ้วชี้จนถึงนิ้วนางเราจะวาดนิ้วโป้งยื่นออกมา วาดเล็บเบาๆนะ ถ้าวาดเข้มจะเหมือนกับเล็บสกปรก วาดอุ้งมือยื่นออกมา มีความโค้งเป็นลอนสองโค้งนะ วาดเสร็จแล้วเป็นมือแบบกำยื่นมาข้างหน้า เวลาของยื่นมาข้างหน้าก็จะใหญ่กว่าปกติ เพราะปกติแล้วมือจะไม่ใหญ่เท่านี้นะ ตกแต่งเส้นนิ้วและก็ร่องนิ้วให้สวยงาม ดูๆแล้วตรงผมเนี่ยมันตกลงไปหน่อย คุณครูจะแก้ให้ผมเส้นนี้ยกขึ้นอีกเล็กน้อย ส่วนนักเรียนร่างเบาๆก่อน วาดให้เสร็จแล้วเราค่อยตกแต่งเส้นให้เข้มนะ เริ่มวาดแขนจากปุ่มนิ้วนาง ลากขึ้นไปเฉียงๆแล้วหยุดไว้ก่อน วาดคอเสื้อด้านขวาเฉียงลงมา ตรงนี้มีเสื้อแบบทับกัน แล้วใส่กระดุมให้เรียบร้อย เริ่มวาดเป็นเสื้อยับยับบริเวณไหล่ อยู่ในระดับของติ่งหูนะ วาดเส้นรอยยับเฉียงเฉียงแบบโค้ง แต่ละเส้นไม่ชนขอบด้านบนนะ อ้อมเส้นไหล่ลงมา วาดหัวไหล่แล้วก็วาดด้านล่างของแขนเสื้อต่อลงมาเลยนะ ตรงนี้ค่อยๆดูคุณครูนะคะ แล้วก็อย่าลืมร่างเบาๆด้วย ตรงนี้คุณครูมีลบหลายรอบเลย เส้นโค้งนี้เป็นขอบของแขนเสื้อ เขาจะใส่เสื้อแบบสองชั้นนะ มีขอบเสื้อด้านนอก แล้วก็มีขอบเสื้อด้านในด้วย วาดขอบเสื้อด้านล่าง จากอุ้งมือทางด้านขวา ลากเส้นโค้งขึ้นไป เส้นข้างล่างนี้ไม่ต้องชนกันนะ จะให้เกิดความหนาของผ้าแขนเสื้อ สังเกตกันให้ดีนะ รอยยับแต่ละรอยจะมีเว้นวรรคอยู่ จะเป็นความหนาของผ้าแล้วก็ลมในผ้าด้วย ไหล่ข้างซ้ายจะเฉียงลงนะคะ แต่ว่านักเรียนต้องดูให้ไหล่ทั้งสองข้าง สามารถเชื่อมต่อกันได้แบบเฉียงลงนะ เดี๋ยวข้างในคอเสื้อคุณครูจะแรงเงาเบาๆไว้ก่อนนะ เพื่อจะแยกรูปทรงให้ชัดเจนขึ้น เดี๋ยวมาวาดโครงสร้างมืออีกข้างกัน ให้เช็คจากมุมของนิ้วโป้งนะคะ ให้ตรงกัน แล้ววาดเป็นโครงสร้างมือเบาๆแบบนี้ไว้ก่อน จะเป็นมือกำแบบหงายมือนะ ลากเส้นแบ่งนิ้วสามเส้น จะได้นิ้วทั้งหมดสี่นิ้วนะ ตรงด้านบนของนิ้วแต่ละนิ้ว ให้ใช้เส้นโค้งเพื่อแยกนิ้วนะ ลากเส้นตรงเป็นฝ่ามือลงมาตรงนิ้วชี้ แล้วลากเส้นแนวนอนให้ไปถึงนิ้วก้อย ใส่ปุ่มกระดูกนิ้วมือไล่ไปตามเส้นโครงสร้างเก่า ค่อยๆเก็บรายละเอียดตามคุณครูพรได้เลย ขีดเล็กๆข้างๆปุ่มนิ้วมือเป็นร่องของเส้นเอ็น เดี๋ยวมาวาดนิ้วโป้งไว้ด้านบนกัน นิ้วโป้งนี้จะมีจุดหักมุมอยู่สองข้อ ตรงนี้เป็นข้อที่สอง แล้วเลยไปก็เป็นหัวนิ้วมือใส่เล็บได้เลย ใส่รายละเอียดรอยพับของนิ้วมือ ตรงด้านล่างจะมีแขนเสื้อห้อยลงมานะ วาดเป็นโค้งๆแบบนี้ เดี๋ยววาดแขนเชื่อมจากไหล่ลงมาเลย ร่างเบาๆก่อนนะคะ มันจะมีการหักมุมอยู่สองจุด ตรงที่นูนๆเนี้ยเป็นความยับของผ้าที่นูนขึ้นนะ วาดเส้นรอยยับของไหล่ เว้นวรรคนิดนึงนะ ไม่ชนไหล่พอดี เส้นนี้เป็นรอยยับด้านในของข้อพับแขน รูปนี้เป็น action ที่เท่มากๆเลยของเมงูมิ ตัวละครในมหาเวทผนึกมาร เป็นท่ากำมือสองมือพุ่งมาด้านหน้า ส่วนปากก็กำลังไล่คาถา รูปนี้เป็นการไล่คาถาอัญเชิญสิ่งใด มีนักเรียนคนไหนพอจะรู้บ้างไหมคะ มาลองเดาๆกันดูนะคะ ถ้าใครรู้ก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกคุณครูภรหน่อยนะ จริงๆแล้วรูปนี้ด้านบนคุณครูมีวาดสิ่งที่เมงูมิอัญเชิญออกมาด้วย เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆ แต่ว่าคุณครูขอตัดเป็นอีกคลิปหนึ่งนะ เพราะว่าสิ่งสิ่งนั้นก็ใช้เวลาวาดนานเลย ค่อนข้างจะมีรายละเอียดเยอะ ถ้าใส่ในคลิปเดียวกันคุณครูคิดว่าต้องเกินชั่วโมงแน่ เอาไว้ทำเป็นคลิป อี พี สอง แล้วกัน ถ้านักเรียนคนไหนไม่อยากพลาดก็กดติดตามคุณครูภรไว้นะ ส่วนสิ่งที่คุณครูวาดให้เมงูมิอัญเชิญมาในครั้งนี้ ดูได้ที่ท้ายคลิปนี้เลย เพราะว่าคุณครูจะใส่เป็นตัวอย่างตอนเสร็จของคลิป อี พี สอง ไว้ด้วย ใครอยากรู้ก็ดูให้ถึงตอนท้ายกันนะ ในภาพตอนนี้คุณครูก็กำลังวาดเสื้ออยู่นะ ก็จะมีการวาดวาดลบๆอยู่เยอะเลย เพราะว่าคุณครูไม่ได้ขึ้นโครงสร้างไว้ เป็นการวาดแบบค่อยๆเช็คไปทีละจุด ถ้าร่างเบาๆก็ไม่เป็นไร แต่นี่ร่างซักเข้มเลย เพราะว่าอยากให้นักเรียนเห็นชัดๆ ถ้าร่างเบาๆนักเรียนจะมองไม่เห็นเส้นของครู ทีนี้พอวาดผิดแล้วต้องลบ ก็จะลบยากมากๆ เดี๋ยวพอเราร่างเสร็จคุณครูก็จะเริ่มแรเงาแล้วนะ คุณครูจะแรเงาสีเทาอ่อนๆ อ่อนที่สุดเลยนะ เป็นเงาของสีเนื้อก่อน ส่วนสีเนื้อปกติคุณครูจะปล่อยให้เป็นสีขาวเลย เริ่มจากเงาของนิ้วมือที่พับเข้าไปข้างใน และทับลงมาที่นิ้วโป้ง และทับต่อลงมาที่ฝ่ามือ คุณครูใช้ดินสอ อี อี แท่งเดิมที่คุณครูใช้ร่าง เพื่อแรเงาในครั้งนี้ ส่วนนักเรียนสามารถใช้ดินสอสีไม้สีดำ แรเงาเหมือน อี อี ตามนี้ได้เลยนะ อย่าลืมเหลาดินสอสีไม้ให้แหลมๆด้วยนะ ใส่เงาบนใบหน้าจะมีส่วนของผมที่ทับตรงหน้าผาก ส่วนหัวคิ้วสองข้าง ส่วนข้างๆใบหน้า ส่วนคอที่ถูกคางทับ ระบายเงาสีเทาอ่อนๆไว้ก่อนเลยนะ ส่วนผมที่อยู่บนหน้าผากก่อนหน้านี้คุณครูแรเงาสีดำไว้ก่อนเพื่อให้แยกกับหน้าผากได้ง่าย รูปนี้คุณครูจะค่อยๆแรเงาผมให้มีทิศทางพุ่งเข้ามาที่รอยแยกตรงกลาง ในแบบรูปนี้ก็จะเป็นผมสีเดียวแบบดำๆเลยนะ ส่วนของครูภรจะทำให้เป็นแบบเห็นเส้นผมแบบชัดเจน ออกมาจะเป็นยังไงนักเรียนตามมาดูกันนะ นักเรียนคนไหนชอบวาดรูปแล้วอยากมาเรียนศิลปะกับครูภรโดยตรง คุณครูภรเปิดสอนศิลปะอยู่ที่เมเจอร์ปิ่นเกล้าชั้นสองนะ มีสอนทั้งวาดการ์ตูน วาดภาพเหมือน การออกแบบเขียนแบบ และการระบายสีด้วยเทคนิคต่างๆ ทั้งสีไม้ สีชอล์ก สีน้ำ สีน้ำมัน สีอะคริลิก มีหมดเลย ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามรอบเรียนและราคาของคอร์สต่างๆได้ตามช่องทางนี้เลยนะ ส่วนนักเรียนคนไหนไม่สะดวกมาเรียน ก็สามารถเรียนรู้ศิลปะได้จากคลิปสอนของครูภรนะ ถ้าใครชอบคลิปแบบยาวๆ สามารถไปดูได้ใน YouTube ช่องครูภรสอนศิลปะ เลือกคลิปที่มีความยาวเยอะๆหน่อย แบบ สามสิบถึงสี่สิบ นาที จะเป็นคลิปสอนแบบละเอียดเลย ลองไปหาดูในช่องนะคะ คุณครูมีสอนวาดอนิเมะดังๆไว้เยอะมากๆ ไม่แน่อาจจะมีตัวละครที่นักเรียนชอบและคุณครูวาดไว้แล้วไปฝึกวาดกันได้เลย ส่วนนักเรียนคนไหนที่เคยฝึกวาดรูปกับครูภรในคลิป แล้ววาดออกมาสวยอยากให้คุณครูได้ดู หรือว่าเพื่อนๆได้ดูส่งมาได้นะคะ ส่งมาทาง Facebook ช่อง สอนศิลปะ Think About Art Major ปิ่นเกล้า ตามนี้ที่คุณครูขึ้นไว้ให้เลยนะ เข้ามาแล้วกดถูกใจเพจให้เรียบร้อยก่อน แล้วขอเข้าร่วมกลุ่ม ชื่อกลุ่มครูภรสอนศิลปะ ในกลุ่มนี้จะมีนักเรียนที่ชอบวาดรูปและชอบศิลปะอยู่กันเยอะมากๆ นักเรียนก็สามารถวาดรูปและโพสต์ในกลุ่มนี้ได้เลย ถ้ารูปไหนที่นักเรียนฝึกวาดตามคลิปสอนของครู คุณครูก็จะคอมเมนต์ทัก ถามชื่อของนักเรียนนะ เสร็จแล้วคุณครูก็จะเอารูปที่นักเรียนวาดตามคลิปสอนของครูมาโพสต์โชว์ไว้ในคลิปต่อๆไปให้ ตอนนี้คุณครูก็ได้แรเงาผมเกือบเสร็จแล้วนะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคุณครูแรเงาทิศทางของผม ให้พุ่งเข้ามาหารอยแยกตรงกลาง และคุณครูก็ยังเหลือแสงสีขาวไว้ด้านบนของผมแต่ละช่อด้วย การใส่แสงและเงานี้ก็เพื่อให้ผมดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวมาแรเงาล่องของเงาในส่วนของเสื้อผ้านะคะ อ้าวคุณครูลืมแรเงาตรงมือเหรอเนี่ย เดี๋ยวแรเงาเบาๆอ่อนๆนะคะ เป็นเงาของมือกันก่อน ก็จะมีเงาล่องนิ้วโป้ง เงาฝ่ามือในส่วนที่หักมุมเข้าไปในแขนเสื้อนะ เน้นเงาตรงกระดูกนิ้วมือให้มีความชัดเจนขึ้นอีกนิด ตามร่องนิ้วก็ใส่เงาเพื่อเน้นให้ร่องนิ้วแยกกันให้ชัดเจนด้วย รู้ไหมคะนักเรียนที่มาฝึกแรงเงาเนี่ยได้ประโยชน์มากๆเลยนะ เพราะว่าการแรงเงาเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของงานศิลปะ เพราะจะทำให้ภาพมีความสมจริงด้วยแสงและเงา และน้ำหนักอ่อนเข้มของการแรงเงา วันนี้นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ทั้งการวาดภาพ ฝึกสังเกตเส้น รูปร่างและรูปทรงต่างๆ ทั้งใบหน้า ผม มือ และชุด ได้ฝึกทักษะการแลเงาให้สมจริงด้วยน้ำหนักต่างๆ ทั้งอ่อนและเข้ม ทำให้นักเรียนมีฝีมือเพิ่มมากขึ้น แถมการฝึกวาดครั้งนี้จะทำให้นักเรียนมีสมาธิด้วย ยิ่งถ้าภาพที่เราวาดอยู่ออกมาแล้วสวยถูกใจ เราก็จะได้ของแถมเป็นความสุขและความภูมิใจเพิ่มขึ้นอีก แต่ถ้าวันนี้เรายังวาดไม่ค่อยเหมือน ติดขัดเรื่องอะไร เราก็จะได้รับประสบการณ์นะคะ มาฝึกวาดบ่อยๆ รับรองนักเรียนต้องเก่งขึ้นแน่นอน ในเรื่องมหาเวทผนึกมารเนี่ย มีนักเรียนขอให้วาดรูปกันเยอะมากๆเลย เรื่องนี้คุณครูก็ดูไปหลายตอนเหมือนกัน แต่ตอนหลังๆเนี่ยยังไม่มีเวลาดูเลยค่ะ อย่างตัวละครที่คุณครูกำลังวาดอยู่ก็คือเมงุมิเนี่ย เป็นคนที่คุณครูชอบคนหนึ่งเลยนะ คือใบหน้าและท่าทางของเขาเท่ดี เป็นตัวละครที่อยู่กันมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลย นักเรียนที่ชอบดูเรื่องนี้แล้วอยากฝึกวาดรูปตัวละคร ก็สามารถเข้าไปหาดูในช่องของครูภรได้นะคะ คุณครูภรได้ทำคลิปสอนวาด ตัวละครไปแล้วหลายคนเลย ทั้งอาจารย์โกโจ มีทั้งแบบปิดตาและแบบเปิดผ้าคลุมตาด้วย มีสอนวาดสุคุนะ สอนวาดยูตะ แล้วเดี๋ยวติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะคะ ก็จะเป็นรูปเมงุมินี่แหละ ต่อจากภาพนี้เลยคุณครูจะวาดสิ่งที่เมงุมิอัญเชิญออกมา นั่นก็คือมโหรากาหรือมโหราคะ ตอนนี้จริงๆแล้วคุณครูยังดูไม่ถึงเลยนะ แต่มีนักเรียนที่เรียนศิลปะกับครูภรอยู่มาเล่าให้ฟัง แถมเปิดรูปให้ดูอีกเรียบร้อย มันเท่มากๆเลย คุณครูก็เลยเอามาวาด รูปนี้คุณครูก็วาดเป็นแฟนอาร์ตตามแบบฉบับของครูภรนะ อย่างผมเนี่ย ปกติแล้วเป็นสีเดียว คุณครูก็วาดให้มีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น ส่วนชุดจริงๆแล้วเป็นสีน้ำเงินเข้ม ถ้าแปลงค่าเป็นขาวดำแล้วก็จะต้องมืดกว่านี้ แต่คุณครูปรับสีของชุดให้เป็นสีอ่อนลง ไม่ใช่อะไรหรอก คุณครูเมื่อย <laughs> มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ จริงๆอ่ะ ถ้ามันเข้มไปหมดเลยอ่ะ คุณครูกลัวว่ามันจะแข่งกันไม่ค่อยเด่น ฟังจากน้ำเสียงแล้วเหมือนจะแก้ตัว แต่ไม่เป็นไรผลลัพธ์ออกมาภาพนี้ก็ดูสวยดีนะ แต่ถ้านักเรียนอยากได้ชุดสีเข้มๆก็เพิ่มน้ำหนักการแรเงาให้เข้มกว่านี้ได้เลยนะ แต่แสงและเงาก็ให้เหลือไว้เหมือนเดิม สุดท้ายพอนักเรียนแรเงาได้ถึงตอนนี้แล้ว ให้นักเรียนเอาสีดำมาเน้นเส้นรอบรูปให้เข้มๆให้คมชัดเลยนะ ตรงไหนที่เส้นมันดูงงๆลกๆก็แต่งๆหน่อย การเน้นเส้นรอบรูปแบบนี้เราจะเรียกว่าการตัดเส้น เราสามารถตัดเส้นด้วยดินสอ สี ปากกา หรือพู่กันก็ได้แล้วแต่เทคนิคที่เราใช้วาดภาพนั้นๆนะ อย่างภาพนี้ เราวาดด้วยดินสอและแรเงาด้วยดินสอขาวดำมาทั้งภาพ คุณครูก็จะใช้ดินสอตัดเส้นรอบรูป เพื่อให้ภาพดูคมชัด สวยงามและกลมกลืน ถึงตอนนี้รูปนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ไหนขอคุณครูดูหน่อยซิว่ายังมีใครดูอยู่ถึงตอนนี้บ้าง ใครที่ยังดูอยู่พิมพ์คอมเมนต์คำว่า M M แล้วส่งมาให้คุณครูภรหน่อยนะ ถ้าใครส่งมาคุณครูจะรู้เลยว่าคนนั้นดูจบ ช่วงท้ายคลิปแล้วจะมีตัวอย่างของคลิปหน้าก็คือสอนวาดมโหรากา อยู่ด้านบนของเมงูมิ ตัดคลิปแบบเร็วๆเป็นตัวอย่างมาให้นักเรียนดูก่อนนะ ถ้ายังไงอดใจรอในคลิปหน้า เรามาเจอกันอีกครั้ง คุณครูจะสอนวาดแบบละเอียดเลย ทั้งการขึ้นโครงสร้าง การวาดชั้นของขนต่างๆ การวาดกล้ามเนื้อ รายละเอียดเยอะมากๆเลยค่ะ นักเรียนคนไหนยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวจะหาคลิปหน้ากันไม่เจอ สุดท้ายก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะ ที่อุตส่าห์ดูอยู่ถึงตอนนี้ และคนที่ติดตามรับชมครูภรในทุกๆช่องทาง คลิปนี้ยาวหน่อยอยากให้นักเรียนวาดแบบละเอียดละเอียด คุณครูก็คุยเพลินด้วย เห็นตัวอย่างคลิปหน้าแล้วมีใครอยากวาดกันบ้างไหมนะ มันเท่มากเลยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย